But we don't talk anymore.
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
วัวแห่งโชคลาภนะคะ เป็นเกมของค่าย PG นะคะ เกมนี้ก็คือยอดฮิตยอดฮอตนะคะ วันนี้เรามีงบมากันที่ 10,000 บาทไทยนะคะอ่ะกดรัวไปเลยนะคะ ยังไงเอ่ยเงียบชนะแกอ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะใจฉันมาสู้นะ อ่ะกดไปเลยจ้ะ อย่าไปกลัวนะคะ เอา bet เท่าเดิม <gasps> ฉันพูดอะไรเนี่ย10คูณ10คูณ <gasps> ไม่ก็ดอกเดียวแกเป็นไงล่ะ 400 แลกมา 4,000 ฉันบอกแล้วว่าพวกแกต้องสุด แล้วมันจะปังดู โอ้โห วัวก็คือใส่แว่นแบบมึง วัวทองอะไม่ใช่ควายทองนะ วัวทองมึงดู โอ้โหไม่ยังไม่พอใจฉันนะจ้า ยังไม่พอใจจ้า วันนี้จะเอาสักกี่หมื่นดีเอ่ย ฉันถึงจะพอใจฉัน อ่ะ bet ไปต่อนะคะ อย่าไปรีรอเลยนะ ก็เงียบอยู่อ่ะฉันบอกแกแล้วนะ ฉันจะเล่นให้เด็กมันดูนะคะ ว่าการ bet ที่ดี การ bet ที่ดี การ bet ที่ดีคูณ10ไม่คูณ10นะจ๊ะ ส้มลงแทนจ้า อ่ะ รัวไปจ้าสาว รัวไปเลยนะคะ ตอนนี้ แก ฉันหัวใจจะวายรอบที่3แล้วนะ โอ้ my god อีก 4,000 แล้วคูณ10 เอายังไงแม่ เงินรางวัลก้อนโต ฉันไม่อยากนัดเลขเลย ฉันปวดหัวมากนะ แม่เกินไป super mega แม่มันเกิน ฉันบอกว่าฉันจะได้กี่หมื่นวันนี้ฉันฟาดไปจะเหยียบแสนแล้ว โอ้ยฉันปวดหัวมาก ฉันตั้งสติไม่ได้ตอนนี้ ฉันต้องทำยังไง โอ้ยฉันตั้งสติไม่ถ้าแตกอีกนี่คือแบบล้านบ้านเลยนะอ่ะดีๆ ฉันจะกรี๊ดแต่เดี๋ยวแม่ฉันได้ยินฉันต้องเบาก่อนนะ โอ้ my god แกฉันขอกรี๊ดฉันขอกรี๊ดให้พวกแกฟังคนเดียวกรี๊ดโอเคพอละเดี๋ยวแม่ได้ยินนะคะ แก แสนแตกเป็นยังไงล่ะ โอ้ my god แกแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฉันปวดหัว ฉันตาลาย โอ้ my god ฉันพูดไม่รู้เรื่องแต่ฉันมือฉันก็คือยังกดไม่หยุดนะคะ เพราะว่าฉันอยากไปต่อนะคะ มันไม่สาแก่ใจฉันเลย หรือว่าฉันจะพอแค่นี้ ฉันจะเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ โอ้ my god เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ทำไมเว็บนี้มันแจกจังวะทุกคน มันปังอ่ะ มันแจกอะไรขนาดนี้เนี่ย แจกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ แกแสนแตกเป็นที่เรียบร้อย <gasps> ฉันปวดหัว ฉันงงกับชีวิต โอ้ยปังเป็นผุแตกเลยแม่ จึงไม่ไหว